มือเล็กๆจะทำเรื่องดีเพื่อโลกนี้ยังคงงดงาม อีกแสนนานให้ใครรู้
อัสสลามุอะลัยกุมครับวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ทักตัว
ครับผมก็ บังเอกนะครับหรือว่าชูเอกผมก็เป็นนักดำน้ำ นะครับก็ เป็นนักดำน้ำอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาแล้วก็ สอนดำน้ำด้วยนะครับก็ผลิตนักดำน้ำ มันจะเป็น local diver เป็นนักดำน้ำท้องถิ่น โอเคละทุกคน จำนวนมากนักดำน้ำตอนนี้ก็คือรู้ว่า ตะรุเตาเนี่ยคือเป็นจุดดำน้ำที่ โดดเด่น นะครับมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ใฝ่ฝันอยากจะมาดำน้ำกันอยากจะมาชม นะครับแต่ว่าการ ปกป้องหรือว่าการดูแลรักษา มันจะอาศัยคนเพียง บางกลุ่มหรือว่าจำนวนหนึ่งหรือเจ้าหน้าที่ แค่นั้นก็คือ มันจะไม่เพียงพอนะครับ เลยผมมองว่า สิ่งดีที่เกิดกองทุนขึ้นมาก็คือจะมา support ในส่วนนี้ได้ ในรูปแบบของ อาจจะเป็นเงินสนับสนุน และในอีกมุมหนึ่งที่ Reef Guardian ทำตลอดมาก็คือการสนับสนุนในรูปแบบที่ ไม่ได้เป็นตัวเงิน ผมคิดว่าตอนนี้ก็คือการจะมีกองทุนเกิดขึ้นก็ในความคิดหลักของผมก็คือคิดว่ามันก็ จะเป็นการ มาเติมเต็มเพราะว่าทรัพยากร มันไม่ใช่เป็นของผมคนเดียวนะครับหมายถึงว่ามันก็ไม่ใช่เฉพาะของคนจังหวัดสตูลนะครับมันอยู่ในแผ่นดินไทยมันก็เป็นของคนไทยทุกคนด้วยมันอยู่ในโลกใบนี้นะครับมันก็เป็นทรัพย์สมบัติของโลกใบนี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ทรัพยากรเหล่านี้มัน จะต้องยังคงอยู่ ต่อไปนะครับด้วยการร่วมมือร่วมใจนะครับ ที่เราจะช่วยเหลือกันครับ ก็ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn your.